สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC หมอลำเพชรลำเพลิน สู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดนะครับเด้อ ขณะนี้เวลาประมาณ 5 โมง 40 นาทีนะครับ ลุงตู่ก็มาฮอดไปคันที่ 3 ครับ หลังจากที่นำก้นกันออกมาเมื่อเช้า บ่ว่าจะเป็นรถบัส รถหกล้อนำกันครับ คนที่นำทีมมาฮอดก่อนก็เป็นพ่อใหญ่สุขกับคุณนายฝนครับ มาฮอดแล้ว มาก็มาฮอดหว่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังสิขนของขึ้นรถครับ สิกลับบ้านมาพักอีก 2-3 มื้อเนาะ ตอนนี้ลุงตู่ก็ได้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้เบิ่งคือเก่าครับ ว่ามาฮอดแล้ว ปลอดภัยแล้ว สามคันครับ ทั้งคนทั้งรถ เหลืออีก ตามมาอีกหลายคันอยู่ ตอนนี้ก็ต้องทยอยตามมา มาก็สิมาจอดหม่องนี้แหละครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้ก็ตอนแลงๆ ของวันที่ 3 เนาะ วันที่ 3 ครับ เดือนธันวาคม ตรงกับวันอาทิตย์ครับ วันนี้อาทิตย์ที่ 3 เดือนธันวาคม ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้ว จอดถึงแล้ว ลุงตู่คันที่ 3 ครับนะครับ มา ตามมาครับ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งสำนักงานจักหน่อยครับ พี่น้อง ผิดสังเกตบ่ ลุงตู่ย่าง พาย่างมาเบิ่งเมื่อกี้ ผิดสังเกตหยังบ่ เห็นบ่ครับ ผิดสังเกตหยังบ่ รถคันเขียวบ่เห็นแล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> รถบัสคันเขียวจักไปทางไหน รถบัสคันเขียวครับ ผู้ใดผู้ลอยเอาไปครับ หรือว่าเอาไปหยัง เห็นแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านถามหาแบตเตอรี่ เพราะว่าลุงตู่เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จให้ ก็เลยเอาไปเก็บข้างห้องป้าอ้วนนะ แบตเตอรี่อยู่ไส แบตเตอรี่อยู่ไส เพิ่นว่าครับ กลับมารอบนี้บ่เห็นรถบัสนะครับพี่น้อง <laughs> ไปทางไหนน้อ คือบ่เห็นผู้ใหญ่บ้านโพสต์เพจอีหยังครับ เอ้า โปรดติดตามตอนต่อไป รุ่นต่อไปครับว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดจั่งใด อยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อันรถเก๋งคันนี้ก็สิเป็นรถอันของพระเอกไพพญาตุ้มครับ ตอนนี้พญาตุ้มก็จักฮอดไสแล้วครับ ตอนไลฟ์สดนำกันลุงตู่ก็ทักไปอยู่ ตอนลุงตู่ฮอดเขาอันบังเหยครับ เพิ่นก็กำลังสิขึ้นเขา ไปทักทายถามเพิ่นอยู่ ตามมาครับพี่น้องครับ จวดๆ คุณนายสวนไปไหน คุณนายฝน ฮะ คุณนายฝนกลับบ้านเหรอ พักที่นี่ กลับบ้าน โอ้
บ้านแล้ว สร้างไว้หลังละ 4 ล้าน 5 ล้านนู่น
<laughs> สร้างที่ไหนดิ
แถวนี้แหละ
เอา อันที่ว่าโต๊ะอันนั้นน่ะ อยู่ในบ้านนี่บ่
แม่น
โต๊ะกับข้าวนะ
5-6 ล้านอยู่
โอ้ อยู่แถวใดเนาะวะ ไปเข้าโรงเรียนบ่ล่ะ เฮือนหลังใหญ่น่ะ
โอ้ย แม่ลอยเจอไปแล้ว 5,000
เออ <laughs> อยู่แถวใด อยู่แถวใดเนี่ยเฮือนน่ะ
แถวนี้ละ เนี่ยหูอะไรของเอา
หม่องเก่าบ่ หม่องหมู่เก่ามันบ่
แถวนี้ แถวอื่นพุ่นละ
<laughs> เอา โอ้ วันนี้ว่าสิมาทำความสะอาดให้ อันนี้ยังลืมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ว่าไงป้าหน่อย อุ่นเครื่องรถ อุ่นเครื่องรถก่อน เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม อดเอา อดเอาเด้อ แล้วก็บ่หนี้บ่สินก็สบายดอกครับ ตอนนี้หาเงินใช้หนี้ก่อน
ยามเลย
เออ อดเอา
ยามเลย
จักยามเลิกอะ ยามเลิกก็ยามนั้นแหละ อ่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ เบิกแล้วบ่เงินน่ะแพน แพนเอ้ย เบิกแล้วบ่เงินน่ะ เบิกแล้วบ่ หัวหน้าอยู่น่ะ เบิกแล้วบ่เงินน่ะ <laughs> โอ้ มีคนทำความสะอาดให้แล้วครับนี่ ตอนก็มีแต่ใบไม้ใส่ป้าอ้วนมาเฮ็ดให้นะครับนี่ ครับ
ป้าไปเล่นน้ำหนาวนะป้า
บ่ บ่ได้ไปนำได้ มาทางไหน มาทางไหนนี่
มาทางเก่าอะนะ
บ่
คิวซี่ไปกินข้าวด้วย
คิวซี่มันจะไปหาเพื่อนมัน เออ ทางนี้ป้าอ้วนกับทางแปดมาแล้วครับ ชุดเรียบร้อยแล้วครับนี่ โปรดติดตามงานต่อไปครับ ที่สุรินทร์นะครับพี่น้องเด้อ เป็นงานอีหยังก็ หลวงพ่อกรันครับ อยู่สุรินทร์ก็น่าสิออกเดินทางตั้งแต่วันที่ 4 ครับ แลงวันที่ 4 คือสิเดินทางครับ เดี๋ยวจะถ่ายทอดความเข้าไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับทราบคือเก่าเด้อครับ ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วครับ เป็นรถพระเอกเอ็ดดี้กับพระเอกหยังน้อนี่ โดโด้ครับ สองคันนะครับ นะ จวดๆ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ งานเมื่อกี้นี่ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางเพชรบูรณ์ครับ ให้ความขอบคุณต้อนรับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็ FC แฟนคลับสุขุมสุขคนครับ ที่ซอยเหมาน้ำเหมาใน แล้วก็ให้ตุ้งให้ทิป ว่าสิเป็นพระเอกนางเอก ว่าสิเป็นป้าหน่อย ลุงตู่ครับ ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญเจริญ อยู่ดีมีแฮงสุขุมสุขคนนะครับเด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไป ว่าไงคิสซี่ วันนี้จะอาบน้ำไหมวันนี้นะ
เดี๋ยวก็ไปอาบ เข้าบ้านไม่ได้อยู่
เข้าบ้านไม่ได้ เขาล็อกบ้านเหรอ
ไม่ เดี๋ยวค่อยกลับแล้วรอกุญแจบ้านด้วย
เออ ป้าอ้วนไปไหน ป้าอ้วนอยู่บ้านไหมนี่ มาบ้านเฮามันหนาวนะครับพี่น้อง หนาวเลยนี่ โอ้ย ว่าไปตาอาบน้ำได้อยู่เนาะ ลุงตู่ขึ้นหนาวเลยว่ะ <laughs> คิสซี่ อยู่นู่นหนาวไหมคิสซี่ อยู่นู่นหนาวไหม หนาวมากใช่ไหมอยู่นู่นน่ะ จนอาบน้ำไม่ได้เลยใช่ไหม อยู่นี่หนาวไหม ฮะ คือพูดคนละอย่างกับลุงตู่ ลุงตู่ว่าอยู่นู่นไม่หนาว อยู่นี่หนาว <laughs> พูดสดนะ หนาวว่าป้าอ้วน หนาวว่าป้าอ้วนนะ บ่หนาวบ่ โอ้ ผู้ใดเฮ็ดนี่ป้า คือแปลนนี่ป้า เฮ็ดกับไผผู้เดียวบ่ครับ สุดยอด สุดยอดครับ ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ที่ดีครับนี่ ทางพี่ก็สิเป็นทีมงานของหัวหน้าสุขครับ มาฮอดจอดถึงแล้วก็ เดี๋ยวเพิ่นก็สิหาอยู่หากินสู่ลูกน้องกินครับ มื้อนี้ซอยเหลือตัวเองก็ทำเงินออกนะครับพี่น้องครับ ลุงตู่ก็คือสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย ก็สิกลับไปพักผ่อนครับพี่น้อง โอ้ย นั่งรถบ้าแล้วค่ำอีหลีนะครับ เกือบ 6 โมงแม่นบ่ครับ คาดการณ์ไว้เนี่ยบ่เคยพลาดเลยนี่ ขนาดบ่ได้จอดนอนได้บ่เนี่ยครับ จอดพัก จอดพัก จอดพักอยู่สองเทื่อครับ เพราะว่าเป็นห่วงรถ คันบ่จอดพักก็ย้านอันนั้นนะครับ ก็เลยจอดพัก อ่ะ รถบัส มาลุ้นรถบัสนำกัน รถบัสเพิ่นไปทางไหนเนาะ รถบัสไปเฮ็ดหยังเนาะ พ่อใหญ่เพชร <laughs> พ่อใหญ่เพชร โอ้ เว้าลัดเลยเนาะ <laughs> เอา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้คือจะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ กับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสำนักงานเฮาครับพี่น้องครับ ต่อไปก็คือสิทยอยมาเรื่อยๆ นะครับพี่น้องครับ บางคนคันเมื่อยหลายก็จอดพักจอดนอนก่อน แต่ว่าลุงตู่นี่บ่จอดนอนครับมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ซัดยาพาราเข้าไป 3 เม็ด หลับปานตายครับ เพราะบ่ได้ลาบอกกันไอ้จ้าโออีก จักเพิ่นกลับตอนไหน ตื่นเช้ามาเห็นแต่สาดวางโคโลอยู่ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายครับ อ้ายจ้าโอเด้อครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจจากลพบุรี เดินทาง 200 กว่ากิโลครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ โอ้ย จวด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 ครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่ ลุงตู่เสียวอยู่เด้นี่ครับนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ครับพี่น้อง แค่มันถืกอีหยังครับนี่ โอ้ย บ่าแหกเลยครับ บ่มีเงินเปลี่ยนครับพี่น้องเอ้ย คือจนแฮงไปสิถืกเลขถืกเลข จ้ามาถืก คนเอาคัตเตอร์มากรีดบ่ หรือว่ามันถืกอิหยังครับ เป็นฮอยยาวนะครับ เป็นเสียวอยู่นะครับ เอา โอเคครับพี่น้องครับ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ จวดๆ ครับผม